บ่มีไผกล้าการันตีว่าบ่มีเงินแล้วก็อยู่ได้ จากร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญของเงินเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ที่คิดว่าเงินบ่ได้มีบทบาทหน้าที่อิหยังในตัวของเขาเลย แต่ว่าการที่เราจะต้องพึงระวังในการใช้เงินและปัจจัยหลายอย่าง ก็ต้องใช้เงินอย่างระวังและมีสติ แบ่งกิน แบ่งใช้ แบ่งเก็บ เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า เราบ่สามารถรู้ได้เลยว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้านะคะ มาหุงข้าวหุงน้ำนะคะ พี่น้องนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวได้บักมี่นะคะ บักมี่ที่เก็บไว้หลายมื้อแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ เอามาบ่ม ถามว่าบ่มบ่มบ่นะคะ ก็เก็บไว้ซื่อๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นบักมี่หน่วยแก่แล้วนะคะ มื้อนี้ก็จะมาผ่าบักมี่นะคะ พี่น้องนะคะ บักมี่แต่เช้าๆนะคะ ตื่นมาแต่ตีห้านะคะ ผ่าบักมี่มาใส่บาตรหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะนะคะ บักมี่เราก็ถือว่าดกนะคะ ปีนี้ดกแล้วก็ อั่น พูเพิ่นใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะ อั่น ก็กินบักมี่ไปก่อนนะคะ บักทุเรียนมันแพงนะคะ พี่น้องนะคะ มีหยังในบ้านเราก็กินไปเนาะค่ะเนาะ บักมี่ของเราก็หน่วยกลางๆนะคะ พี่น้อง ถือว่าบ่ใหญ่หลายนะคะ แม่น้องมะนาวก็เก็บได้สามสี่มื้อนะคะ พี่น้อง ก็ถิ้มไว้มันก็สุกเนาะ เพราะว่ามันเป็นบักมี่ที่แก่แล้วนะคะ ที่แม่น้องมะนาวเก็บมานะคะ เป็นต้นที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ พี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวให้ย่าเด้อค่ะเด้อปลูกให้นะคะ เพิ่นว่า อั่น มือเพิ่นน่ะเป็นมือเย็นนะคะ พี่น้อง ปลูกอิหยังก็ขึ้น ปลูกอิหยังก็ดกนะคะ พี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ให้ย่าปลูกไว้ได้หลายปีแล้วนะคะ พี่น้อง เป็นสิบสิบปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นหมากให้กินทุกปีแล้วนะคะ พี่น้องนี่ผ่าเรียบร้อยแล้ว ป๊าด บักมี่หน่วยแรกของปีนี้นะคะ พี่น้องนะคะ ก็ถือว่า อั่น หน่วยเพิ่นใหญ่ ก็คือพูเพิ่นใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะ อั่น สีสันอาจจะเป็นจืดจืดเนาะ เพราะว่ากล้องมันอาจจะบ่ได้เซ็ตกล้องนะคะ พี่น้องนะคะ นี่แม่น้องมะนาวก็แกะในออกนะคะ แพ็กใส่ถุงแบบนี้นะคะ เตรียมสิใส่บาตรหน้าบ้านนะคะ ก็จัดเป็นสองถุงนะคะ พี่น้อง จะมีวัดป่ากับวัดบ้านเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็พยายามใส่บาตรซุมื้อนะคะ แผ่บุญแผ่กุศลไปให้พ่อใหญ่นำนะคะ จากนั้นแวะมาเบิ่งปลาเรานะคะ พี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ได้ทำการเปลี่ยน อั่น น้ำปลาใหม่นะคะ รู้สึกว่าปลาที่ไปซื้อมานะคะ พี่น้อง มันบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ พี่น้องนะคะ บ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะคะ แม่น้องมะนาวก็พยายามเบิ่งแยงดีดีนะคะ เหลือส่ำใดก็เอานะคะพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่า อั่น ลูกปลามันบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ เบิ่งจากสภาพ เพิ่นสิหาแต่ออกซิเจน อั่น เทิงน้ำนะคะ ขนาดว่าเปลี่ยนน้ำใหม่ตลอดนะคะพี่น้องนะคะ ปกติแม่น้องมะนาวเอาปลามาเลี้ยงนี่บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะคะพี่น้อง ใหม่ๆก็จะเปลี่ยนแค่อาทิตย์ละเทื่อนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งผักสวนครัวเรานะคะ ผักสลัดของเรานะคะ ลงได้สองสามมื้อนะคะพี่น้อง เบิ่งแต่ละฝนนำมาใส่นะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้กินอยู่นะคะพี่น้องนะคะ น่าจะได้กินอยู่นะคะ เห็นบ่ แม่น้องมะนาวพยายามถ่ายนะคะ ถ่ายภาพการปลูกผักปลูกหญ้าต่างๆ นี่บักกะทกรกก็หล่นมาจากกกม่วงเทิงๆเด้อค่ะเด้อนะคะ พยายามถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าข้างๆบ้านข้างเรือนเรานะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆ เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินได้เด้อค่ะเด้อนะคะ ขอแต่หมั่นเด้อค่ะเด้อ อย่าขี้คร้านเป็นพอนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักสลัดอีกแปลงหนึ่งนะคะ นะคะ นี่เห็นบ่ สองแปลง ทางหลังก็สองแปลง ทางหน้าก็สองแปลงนะพี่น้อง ลงได้สองสามมื้อนะคะ เห็นบ่ ผักสวนครัวแม่น้องมะนาว อันนี้เป็นโหระพาเด้อค่ะเด้อ งามงามนะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ใส่เพาะใส่ถุงแหน่นะคะ เอาต้นใส่ถุงนะคะ ใส่ตะกร้าเก่าๆ อันนี้เป็นบักพริกนะคะพี่น้องนะคะ ปลูกแซมๆไปนะคะพี่น้อง พื้นที่เล็กๆน้อยๆ เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัว เห็นบ่ กะเพรานะคะ แม่น้องมะนาวก็หลายหลายนะคะ บ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ หลายปีแล้วนะคะ นี่ก็เป็นใบอั่นผักอีตู่เด้อค่ะเด้อนะคะ ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะนะคะ ปลูกไว้หลายๆอย่างนะคะ สิปลูกเป็นโซนเป็นโซนไว้นะคะ บักเขือก็ปลูกแซมๆไว้หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ได้กินเบิดนะคะพี่น้อง ปลูกง่ายๆนะคะ ดินเรามันดนแล้วนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกแหน่นะคะพี่น้องนะคะ ได้กินอยู่นะคะ ขอแต่หมั่นนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกหน้าบ้านนะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆ เห็นบ่ นี่ๆ สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ หน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะ ห่างออกมาประมาณสองเมตรนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นผักสะระแหน่นะคะพี่น้อง หลาย หลายคักนะคะพี่น้อง กินบ่ทันดอกค่ะนะคะ บางทีก็มีแมงขึ้น แมงเจาะก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้อง เป็นผักอินทรีย์นะคะ เราสิสามารถเก็บไว้กินได้ตลอดเลยนะคะ เพราะมันอยู่ในข้างบ้านข้างเรือนเรา นี่ต้นบักหุ่งหน้าบ้านนะคะพี่น้องนะคะ ฝนมาก็เริ่มจะเป็นหมากเป็นหน่วยให้กินแล้วนี่ เดี๋ยวแวะมาเบิ่งผักข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้อง ฝั่งนี้แม่น้องมะนาวปลูกผักนอกเด้อค่ะเด้อนะคะ ผักนอกกินกับป่นกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะคะพี่น้องนะคะ หลายคักนะคะ กิน กินบ่ทันดอกค่ะพี่น้องก็ปลูกไว้นะคะ เห็นบ่ แม่น้องมะนาวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ใส่ อ่า หยอด หยอดปุ๋ยคอกน้อยหนึ่งนะคะ มันก็งามนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักหอมเปรย์ นะคะผักหอมเปรย์น้อยๆนะคะพี่น้องมันหล่นเม็ดตั้งแต่ปีกายนะคะพี่น้องเห็นบ่บ่แม่นหญ้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่เป็นลูกลูกมันนะคะผักหอมเปรย์กำลังขึ้นใหม่นะคะหลังจากที่เพิ่นแก่นะคะใบเก่าแก่นะคะแล้วก็เพิ่นก็ถิ่มเมล็ดนะคะพอหน้าฝนมานะคะมันก็งอกเราก็รดน้ำแหน่คันแม่นมื้อใดที่มันแล้งฝนบ่ตกใส่นะคะพี่น้องเห็นบ่คะพี่น้องหน้าบ้านหน้าเรือนเรานี่ปลูกอิหยังได้กินเบิดนะคะจากนั้นสิแวะมากินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะมื้อนี้เป็นง่ายๆนะคะเมนูง่ายๆน้ำพริกกะปินะคะกับไข่ต้มนะคะส่วนลูกๆก็สิทอดไข่ดาวให้กินจากนั้นนะคะพี่น้องอันสิไปซอยอันยายมาบอกว่าเอาต้นมันมาซอยตัดแหน่นะคะนี่แม่น้องมะนาวก็เข็นมาจากเรือนยายนะคะเรือนยายเห็นบ่เหลียวไปเห็นแต่หน้าต่างนั่นล่ะค่ะหน้าต่างขาวๆเนาะนะคะก็อยู่เยื้องๆกันนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็ขนลำมันนะคะพี่น้องลำมันสำปะหลังที่ซื้อเพิ่นมานะคะพี่น้องลำมันก็แพงแพงนะพี่น้องมัดละหกสิบบาทเด้อค่ะเด้อนี่นะคะมัดละหกสิบมัดละหกสิบห้านะคะพี่น้องนะคะซื้อเพิ่นมานะคะแต่ว่าราคามันช่วงนี้ตกคักนะคะบาทกว่าๆนะคะนะคะจั่งใดเนาะพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะคะก็สู้ไปคือเก่านะคะพี่น้องดีกว่าเอาดินถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะนะคะแม่น้องมะนาวก็มาซอยตัดท่อนพันธุ์ตอนท่อนมันสำปะหลังนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะคลิปตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะคะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปตลกไว้ประมาณยี่สิบกว่าวินาทีนะคะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อนะคะปล่อยออกไปแล้วนะคะนะคะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นำนะคะพี่น้องส่วนคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปยาวนะคะก็พาพี่น้องมาถ่ายทอดเบิ่งบรรยากาศข้างบ้านข้างเรือนหรือว่าภารกิจในการเฮ็ดแต่ละมื้อหรือว่าเป็นการทำเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ต่างๆนะคะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเฮ็ดต้องสร้าง
ตัดท่อนพันธุ์นะคะพี่น้อง พันธุ์มันสำปะหลังอยู่ฝนบ่ตก
เพราะว่ามันเป็นวิถีไทบ้านเราแล้วเนาะค่ะเนาะนะคะมีหยังก็เฮ็ดไปนะคะขอให้แต่มีงานเฮ็ด
ฝนตกริน ซอยน้องนะคะ ซอยน้องตัด
มีนาทำมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถเฮ็ดแล้วมีรายได้เข้ามานะคะพอแม่น้องมะนาวตัดคลิปสักพักหนึ่งนะคะเพิ่นพี่น้องพ่อเพิ่นก็โทรมานะคะนี่นะคะบรรยากาศอยู่สวนยางนะคะพ่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่สวนยางนะคะสวนยางก็อยู่ไกลนะคะเป็นยี่สิบกว่าโลสามสิบกว่าโลนะคะก็บ่ได้นอนบ้านนะคะแม่น้องมะนาวก็อยู่กับลูกสองคนนะคะพ่อเพิ่นก็ไปกรีดยางอาทิตย์หนึ่งเพิ่นจั่งแวะมาบ้านเทื่อหนึ่งนะคะเอาเงินมาให้ใช้เนาะค่ะเนาะนะคะก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เลี้ยงดูอย่างดีด้วยดีเสมอมานะคะพี่น้องนี่เพิ่นก็อั่นถ่ายเบิ่งนะคะบรรยากาศในสวนยางเพิ่นก็ อั่น ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิมีถ่ายบักเขียบให้เบิ่งนะคะ เก็บบักเขียบมาให้ลูกลูกกินนำนะคะ บักเขียบอยู่หลังกระท่อม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแม่น้องมะนาวนะคะ เบิ่งคลิปมาจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะ กดไลก์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อต่อไปนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ